ต่อกันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะที่จะออกมาทั้งหมด หนึ่งร้อยหนึ่ง ล้านฉบับนะคะหรือ แอล หกนะคะที่จะมีผลบังคับใช้ในวันที่
ครับ
หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะจะสามารถแก้ไขปัญหาในเรื่องของการจำหน่ายราคาสลากที่แพงได้หรือไม่ช่วงนี้ค่ะพูดคุยกันนะคะกับดรธนวัฒน์พลวิชัยกรรมการและโฆษกคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะสวัสดีค่ะดรค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ อาจารย์ครับ หลังจากเปิดขายล็อตเตอรี่ แอล หก นะครับ ตั้งแต่ สิบเจ็ด กันยายน แล้วก็เดี๋ยวหวยจะออกแล้ว วันอาทิตย์นี้ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างฮะ
ครับก็ผลตอบรับก็ดีเหมือนเดิมนะครับ แต่ก่อนอื่นผมขอสรุปคร่าวๆก่อนนะครับ
ครับ
ก็คือลอตเตอรี่
อืม
แอล หก เนี่ยมันก็คือสลากกินแบ่งรัฐบาลเหมือนเดิมทุกประการแหละครับ
ครับ
ค่ะ
มันเพียงแต่ว่าเราก็เรียกว่า แอล หก นะครับ เพื่อจะทำให้ภาพเนี่ยมันเกิดความชัดเจนโดยที่เราบอก แอล หก เป็นแบบใบเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เป็นแบบดิจิทัลนะครับ
อืม
เพราะว่า
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องเทคนิคครับ
ค่ะ
ในรายละเอียดกฎหมายเนี่ยเมื่อเราจะออกผลิตภัณฑ์ใหม่ ซึ่งในอนาคตจะออก เอ็น สาม เนี่ยมันจะต้อง
ค่ะ
ทำการสรุปว่าสลากใบแบบเดิมยังจะมีไหม ซึ่งเราก็บอกครม.ว่ามีแต่ขอเรียกว่า
อืม
แอล หก นะครับเพื่อจะแยกเห็นชัดว่าสลากใบเนี่ยที่เป็นเลขหกหลักเนี่ยมันเป็น
ครับ
แอล หก นะ สลากดิจิทัลที่เป็นเลขหกหลัก แล้วก็ขายดิจิทัลเป็น แอล หก นะ แต่ผลิตภัณฑ์ในอนาคตเนี่ยเราจะเรียกมันว่า เอ็น สาม นะนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ค่ะ
รางวัลก็เหมือนเดิมรางวัลที่หนึ่งเท่าเดิมหกล้านบาทรางวัลเลขท้ายสองตัว สองพัน บาท และการตอบสนองนั้นทั้งสลากใบและก็สลากแบบดิจิทัลนะครับ เป็นการตอบรับดีเช่นเดิมเหมือนกันครับ พร้อมครับสำหรับวันที่หนึ่งออกรางวัลครับ
อืม อาจารย์ฮะ อย่างอย่าง
ค่ะ
แอล หก ถ้าเป็นดิจิตอลเนี่ย ยี่สิบเอ็ด ล้านใบที่ขายผ่านเป๋าตังเนี่ย ตอนนี้หมดหรือยังฮะ
เชื่อว่าจะหมดก่อนประมาณวันถึงสองวันนะครับ ตอนนี้ก็ขายได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
คือคือสลากเนี่ยจะหมดก่อนที่จะออกรางวัลประมาณวันถึงสองวันเสมอทุกงวดครับ
อื
เพราะตอนนี้
ค่ะ
ม
สถิติการขายเนี่ยก็เท่ากับงวดเก่าแล้วครับ ก็คือมีการซื้อคงเส้นคงวา แล้วก็น่าจะหมดภายในหนึ่งถึงสองวันก่อนออกรางวัลครับ
ค่ะอาจารย์คะและตัวสลาก แอล หก เนี่ยมีความแตกต่างกับสลากแบบเดิมอย่างไรบ้างคะ
คือในกฎหมายของสลากกินแบ่งรัฐบาลปีหกสองเนี่ยบอกว่าสลากแบบเดิมที่เป็นสลากแบบใบเนี่ยนะครับ จะต้องสิ้นสภาพโดยปริยาย
อืม
ค่ะ
ถ้าเราออกผลิตภัณฑ์ใหม่
ครับ
อืม
ถ้าสลากกินแบ่งรัฐบาลต้องการให้สลากแบบใบแบบเดิมออกมาเนี่ยจะต้องขอครม.ด้วยว่าขอทำสลากแบบใบแบบเดิม ซึ่งเราก็ขอแล้วก็เรียกมันว่า แอล หก นะครับ
ค่ะ
อืม
เดิมเนี่ยสลากแบบใบแบบเดิมเนี่ยมันจะเป็นสองขายสองช่องทางคือหนึ่งขายตามแผงอันนี้คือ
ครับ
ค่ะ
สลากใบการสลากดิจิทัลเนี่ยขายแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยเราจะเอาสลากใบไปสแกน
อืม
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องพิมพ์ยี่สิบล้านใบอะนะครับ แล้วพอพิมพ์เสร็จเนี่ยออกมาเสร็จต้องไปเผาทิ้งครับทำลายทิ้ง
อืมครับ
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นการสิ้นเปลืองโดยใช้เหตุมันจะต้องเสียกระดาษนะแล้วก็ไม่ส่งเสริมภาวะโลกร้อนช่วยลดโลกร้อนเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะไหนๆมีนโยบายคาร์บอนนะครับ carbon neutrality นะก็คือ
ค่ะ
net zero เนี่ยนะครับให้ไม่ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เราจึงบอกว่างั้นสลากเป็นดิจิทัลเนี่ยเราปริ้นแบบดิจิทัลแล้วเข้าไปในระบบแบบเดิม
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสลาก แอล หก เนี่ยจึงเป็นสลากใบหน้าตาเหมือนเดิมไม่ได้เขียนว่า แอล หก นะครับในรูปแบบหนึ่ง
ครับ
อืม
นะครับเป็นหน้าตาเหมือนเดิมแต่สลากดิจิทัลนะครับสลาก
ค่ะ
แอล หก ดิจิทัลเนี่ยก็จะพิมพ์ว่า แอล หก ซึ่งสัญสัญลักษณ์จะเหมือนกับปากเงินสลากใบ นะครับแต่จะพิมพ์ว่า
อืม
แอล หก และเข้าสู่ระบบดิจิทัลเดิมแต่ถ้าถามภาพรวมเนี่ยเหมือนเดิมทุกประการแหละครับไม่ต่างกันเลยครับ
อืมครับ คือ คือตอนนี้คือถ้ารวมกันทั้งสลากใบกับดิจิตอลที่เป็น
อ๋อ
แอล หก คือ หนึ่งร้อยหนึ่ง ล้านใบนะฮะอาจารย์ แต่จะมีการเพิ่มโควต้าขึ้นในอนาคตไหมฮะ
คือต้องบอกแบบนี้นะครับว่าข้อชัดเจนซึ่งผมก็เชื่อว่าอยู่ในสิ่งที่ทั้งสองท่านเนี่ยได้จั่วหัวไว้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ถามว่าสลากใบเนี่ยจะเกินราคาไหมคำตอบคือเกินแน่นอนครับ
ค่ะ
อืม
ตราบใดที่มีคนขายเนี่ยคนขายจะทำกำไร
อืม
นะครับผมเพียงแต่มักจะพูดเสมอว่าถ้าคนขายเนี่ยที่สัญญากับสำนักงานสลากกินแบ่งว่ารับไปเจ็ดสิบบาทสี่สิบเนี่ยนะจะขายเองและจะขายในราคาแปดสิบเนี่ยถ้าทุกคนทำการทำตามสัญญาเนี่ยสลากจะไม่เกินราคาครับ
อืม
ค่ะ
แต่ด้วยกลไกทางธุรกิจเนี่ยคือคนขายสลากเนี่ยธุรกิจหมดแหละครับเพราะทุกคนต้องการขายทำกำไรดังนั้นเนี่ยเขาจะมีกลไกทางธุรกิจนะครับไปขายช่วงขายต่อขายเกินราคาแล้วก็บอกว่ารับมาแพงเนี่ยมันเป็นกลไกการเอากำไรทั้งสิ้นแหละครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะในระบบนี้เนี่ยตราบใดยังมีคนเข้ามาขายเนี่ยมันจะเกินแปดสิบเสมอ
อืม
อืม
นะครับโดยส่วนใหญ่แต่ถ้าเป็นสลากดิจิทัลเนี่ยคอมพิวเตอร์ขายแปดสิบล้วน
ค่ะ
ครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะดำเนินการคือจะเพิ่มปริมาณในคอมพิวเตอร์หรือสลากดิจิทัลเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆตอน
อืม
ค่ะ
นี้เราเพิ่มเป็นงวดแรกนะครับเป็นยี่สิบเอ็ดล้านใบเดิมคือยี่สิบล้านใบ
ค่ะ
ครับ
และเป้าหมายในระยะสั้นในในที่เราตั้งใจจะทำภายในปีหน้าเนี่ยเราต้องการเพิ่มเป็นสามสิบล้านใบ
อื
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นปริมาณสลากที่ต่องวดที่พิมพ์ทั้งหมดเนี่ยจะตกอยู่ที่สลากใบเราไม่ลดนะครับแปดสิบล้านใบ
ม
ค่ะ
ครับ
และก็สลากดิจิทัลเป็นสามสิบล้านใบซึ่งคาดว่าภายในสิ้นปีหน้าเนี่ยจะเป็นสามสิบล้านใบเราจะพิมพ์ทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบล้านใบ
ค่ะ
ถ้าคนซื้อดิจิทัลได้มากขึ้นเขาบอกอ้าวแปดสิบบาทหาง่ายขนาดนี้เขาจะปฏิเสธการซื้อจากข้างนอกครับ
อืม ครับ
อื
อา
เพราะฉะนั้นคนข้างนอกถ้าขายแพงมากเนี่ยสลากจะเหลือ
ม ค่ะ
สลากจะเหลือเขาจะขาดทุนเขาจะไม่ขายในสลากใบปริมาณสลากใบจะลดไปเองโดยธรรมชาติครับ
อืม ครับ
ถ้ายังมีการขายเกินราคาสูงถัดไปเราจะเพิ่มเป็นสี่สิบล้านใบ
อืม ค่ะ
นะครับแต่ถามว่าทำไมไม่เพิ่มไปทันทีเพราะเราไม่อยากให้คนขายเสียอาชีพเร็ว
อืมครับ
อืม
นะครับเดี๋ยวคนขายบอกเขาทำมาหากินนะขายมานานนะครับแล้วก็มีผู้ซื้อบางคนบอกว่าเขาไม่ชอบดิจิทัลอ่ะเขาอยากจับเป็นใบ
อา
ค่ะ
ครับ
เขาอยากไปดูที่แผงเองฮะเพราะฉะนั้นเราก็ค่อยๆปรับนะครับแต่เป้าหมายในระยะสั้นก็คือภายหนึ่งปีเนี่ยปริมาณสลากจะเป็นยี่สิบเอ็ดล้านใบในงวดนี้และจะเพิ่มเป็นสามสิบล้านใบครับ
ค่ะอา
อืม
อาจารย์คะ แล้วสำหรับสลากในรูปแบบใหม่คือ เอ็น สาม นะคะ รูปแบบนี้จะเป็นอย่างไร แล้วมีผลที่จะนำมาจำหน่ายเนี่ยเมื่อไหร่คะ
คือ เอ็น สาม เนี่ยก็จะเหมือนกับเราแบบพูดตรงนะมันเหมือนหวยใต้ดินนะครับ
อาครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นเลขสองตัวสามตัวนะ
ค่ะ
ซึ่งก็คือคนจะซื้อนะครับหนึ่งหมายเลขเนี่ยซึ่งตอนนี้ก็คิดว่าราคาอยู่ที่ประมาณยี่สิบบาทถึงสี่สิบบาทนะครับตอนหนึ่งชุดหมายเลขคือซื้อได้สามหมายเลขนะครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งสามหมายเลขเนี่ยก็จะได้รางวัลมีโอกาสลุ้นรางวัลถึงสี่รางวัลนะครับ
ครับ
อืม
ซึ่งผิดจากหวยใต้ดินหวยใต้ดินเนี่ยซื้อหมายเลขหนึ่งเนี่ยนะครับจะลุ้นได้แค่รางวัลเดียวนะครับ
ค่ะ
แต่ที่เราเราจะลุ้นเนี่ยเราก็จะลุ้นได้สามรางวัลคือเลขท้ายสองตัว
ค่ะ
อืม
เลขท้ายสามตัวตรงนะครับเลขสามตัวตรงและก็สามตัวสลับที่เรียกว่าโต๊ด
ครับ
อื
แล้วก็จะมีรางวัลแจ็ค
อืม
ม
พอตเนี่ย
ค่ะ
ครับ
นะรางวัลแจ็คพอตเนี่ยจะมีคนเดียวเท่านั้นที่ได้นะครับ
อื
ซึ่ง
อืม
นี่คือสลากที่เรียกว่า เอ็น สาม ความตั้งใจเนี่ยจะขายแบบดิจิทัลเพื่อดึงราคาสลากใบเกิน
ครับ
แปดสิบ บาทลง
ค่ะ
ครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยนะครับคณะกรรมการและก็หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องหน่วยงานภาครัฐเนี่ยบอกว่าทำไมไม่ไปแก้ไขปัญหาสลากที่มันเป็นพนันออนไลน์
อืม
อืม
นะครับหวยออนไลน์และก็หวยใต้ดินล่ะเราก็กำลังดีไซน์รูปแบบแบบนี้นะครับเพราะ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ย เราทำแน่นอนเพราะครม.อนุมัติละแล้วก็ในปีหน้าเนี่ยก็คิดว่าทุกท่านจะได้เห็นสลาก
ค่ะ
เอ็น สาม นะครับครับ
ค่ะ
อืม ครับ อาจารย์นะ อย่าง อย่างช่องทางที่บอกว่าขายผ่านดิจิตอลเนี่ยยังเป็นเป๋าตังไหมฮะ หรือว่าจะเป็นแอปใหม่ที่กองสลากพัฒนาขึ้นมา
ครับตอนนี้มีอยู่สามเรื่องสำหรับ เอ็น สาม ที่พิจารณานะครับโดยผมเป็นประธานคณะทำงานในเรื่องของการพิจารณาเนี่ยจะมีสามเรื่องที่ค้างไว้นะครับที่ยัง
ครับ
ค่ะ
พิจารณาอยู่ขึ้นหนึ่งซื้อต่อสามเลขเนี่ยจะเป็นยี่สิบบาทสามสิบบาทหรือสี่สิบบาท
ค่ะ
นะครับ อันนี้คืออันแรกที่จะต้องตอบคำถามยังยังดูอยู่นะครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้าต้องการที่จะ เข้าไปแข่งขันหรือดึงเงินออกจากหวยใต้ดินออกมาเข้าสู่ระบบเนี่ยมันต้องเป็นราคายี่สิบบาท
ค่ะ
นะครับต่อสาม
อืม
สามเลขนะครับ ต่อมาอันที่สองคือขายโดยใช้แอปพลิเคชันอะไร
ค่ะ
ครับ
ซึ่งง่ายสุดเร็วสุดคือแอปพลิเคชันเป๋าตัง
ค่ะ
ครับ
นะครับแต่ก็เริ่มมีแนวคิดว่า จะมีการพัฒนาแอปพลิเคชันเองไหมอันนี้ยังเป็นข้อ
ค่ะ
อืม
ที่ต้องคุยกันอยู่นะครับ
ครับ
อันที่สามคือคนขายคือใคร
อืมค่ะ
อา
นะครับ
อืม
ครับ
ก็คือถ้าเราคิดง่ายๆเป็นการกระจายอาชีพคนขายต้องเป็นคนหน้าใหม่ซึ่งไม่เคยมีโควต้าสลากกินแบ่งรัฐบาลมาก่อน
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เป็น choice หนึ่งที่มีคนเชียร์มาก อีก choice หนึ่งเนี่ยเขาก็บอกว่า
ค่ะ
คนขายเก่าเนี่ยเขาก็อยากที่จะได้มีผลิตภัณฑ์ต่างๆขายด้วย จะได้เสริมรายได้ของเขาก็เลยเป็น
ค่ะ
choice ที่สองที่คิดว่าเอาคนขายเก่าเท่านั้นที่ขาย
ค่ะ
ครับ
อันที่สามเนี่ยก็เป็นแนวทางสายกลางคือผสมผสานเนี่ยนะครับว่าเอาคนใหม่ด้วยส่วนหนึ่งเอาคนเก่าที่ซื่อสัตย์คือขายแปดสิบบาทแน่ๆเนี่ยนะครับ
อา
ค่ะ
ใครที่ขายแปดสิบบาทได้แน่การันตีและโดยปกติจะอยู่ในรูปแบบดิจิทัลอยู่แล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะได้ส่วนด้วยกับคนขายคนใหม่ดังนั้น choice ที่สามเป็น
ค่ะ
choice ที่มีความน่าเป็นสูงสุดผสมผสานระหว่างคนเก่าซึ่งขายใน
อืม
ค่ะ
ระบบดิจิทัลแล้วก็คือคนใหม่ที่เข้ามาใหม่นะครับซึ่งตอนนี้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะเปิดช่องให้สำหรับคนที่ขายแบบใบแบบเดิมเนี่ยเข้ามาสู่ระบบดิจิทัล
ค่ะ
ครับ
เพราะดิจิทัลการันตีว่าขายแปดสิบบาทแน่นอนแต่ถ้าระบบใบเนี่ยมันขายเกินแปดสิบได้ง่ายดังนั้นเนี่ยโอกาสในอนาคตถ้าท่านจะพัฒนารายได้นะครับ
อืม
ถ้าท่านขายแปดสิบบาทหรือระบบดิจิทัลเนี่ยท่านมีโอกาสที่จะได้ผลิตภัณฑ์ต่างๆของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไปขายในอนาคตมากขึ้นครับ
อืมครับ
ค่ะ
อาจารย์อีกเรื่องสำคัญเลยคือเงินรางวัลฮะ
ค่ะ
จ่ายเงินรางวัลยังไงฮะ
มีทบไหมคะ
ครับ คือในเชิงของสลากใบเอาแบบ แอล หก นะครับ แอล หก เนี่ยเป็นแบบคงที่ที่เรา fix คือเงินรางวัลเนี่ยสังเกตข้างหลังสลากเนี่ยจะบอกเลยฮะรางวัลที่หนึ่งหกล้าน
อา
ค่ะ
อา
นะครับแล้วก็เลขท้ายสองตัว สองพัน อันนี้ fix นะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่สลากดิจิทัลเนี่ยมันก็มีการแบ่งรางวัลตามกฎหมายแต่มัน
อืม
อืม
เป็นลักษณะผันแปรไปตามคนซื้อครับ
อื
ค่ะ
คือตอนนี้สลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเรามีหนึ่งร้อยนะครับร้อยล้านใบโดยประมาณเนี่ยมันจะขายงวดละ
ม
แปดพัน ล้านบาท
ค่ะ
ครับ
จะเป็นเงินรางวัล สี่พันแปดร้อย ล้านบาทเป๊ะ ส่งให้รัฐบาลงวดละประมาณ
อ๋อ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทอันนี้เป๊ะคือเป๊ะเป๊ะเป๊ะนะครับ
ครับ
แต่เพราะว่าเราขายแบบขายขาดก็คือร้อยล้านใบนะครับ แต่สลากที่เป็นเลขสามตัว เอ็น สาม เนี่ยเราไม่รู้คนซื้อซื้อเท่าไหร่
ค่ะ
อืม
อืม
เอางี้สมมติถ้างวดหนึ่งเขาซื้อพันล้านนะครับพันล้านเงินรางวัลก็จะเป็นหกร้อยล้านคือหกสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเขาซื้อ สามพัน ล้านเงินรางวัลคือ หนึ่งพันแปดร้อย ล้าน
อื
อืม
ม
เพราะฉะนั้นในเงินรางวัลที่บอกเนี่ยหกร้อยล้านหรือ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสี่ส่วน ส่วนที่หนึ่ง สามสามเปอร์เซ็นต์เอาหนึ่งในสามเนี่ยครับก็คือสามตัวตรง
ครับ
ค่ะ
ส่วนที่สองสามตัวสลับก็อีกหนึ่งในสามนะครับ
อืม
นะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือสองตัวก็อีกหนึ่งในสามแต่
ค่ะ
ครับ
แจ็คพอตเนี่ยหนึ่งเปอร์เซ็นต์อันนี้มาดูแจ็คพอตนะครับสมมติแจ็คพอตถ้าคนซื้อพันล้านแบ่งเงินรางวัลหกร้อยล้านแจ็คพอตหนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยแจ็คพอตจะได้หกล้านบาทเท่ากับสลาก
อืม ค่ะ
แอล หก
อื
อืม
แต่ถ้าคน
มครับ
ค่ะ
ซื้อสามพันล้านรางวัลคือหนึ่งหนึ่งอ่าหนึ่งพันแปดร้อยล้านแจ็คพอตจะได้สิบแปดล้าน
โอ้
ครับ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไปผันผันแปรไปตามนะครับยอดการซื้อไอ้นี่คือเงินรางวัลโดยรวมแต่เงินรางวัลแต่ละอันอย่างเช่นเลขสามตัวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นะซึ่งสมมติว่าได้ไปหนึ่งในสามชุดได้สองร้อยล้านโดยรวมถ้ามีคนซื้อร้อยคนนะครับก็ได้คนละสองล้าน
ครับ
ค่ะ
สมมตินะฮะถ้าคนซื้อพันคนได้คนละสองแสนเนี่ย
อืม ครับ
อ๋อ
นี่คือลักษณะของการให้เงินรางวัลคือยิ่งคนซื้อเลขนั้นเยอะยิ่งได้เงินรางวัลน้อยคนซื้อเลขนั้น
อืม
ค่ะ
น้อยจะคนได้ได้เงินรางวัลเยอะเดี๋ยวเราจะค่อยๆประสานพันนะครับเมื่อถึงเวลาครับ
ค่ะ
ครับ ได้ครับ วันนี้ขอบคุณอาจารย์นะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะค่ะ